กว่า 2 ปีของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เป็นวิกฤตที่ไม่มีใครในประเทศและไม่มีประเทศใดในโลกที่ไม่ได้รับผลกระทบและสิ่งที่รัฐบาลต้องตัดสินใจเลือกระหว่างปกป้องการทำมาหากินกับปกป้องชีวิตประชาชนโดยการตัดสินใจต้องเด็ดขาดรวดเร็วปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขโดยการใช้มาตรการที่เข้มงวดต่างๆพร้อมกับขอความร่วมมือจากประชาชนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าแม้สถานการณ์ความเสี่ยงเรื่องการสูญเสียชีวิตที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยเริ่มลดลงแล้วแต่เรายังต้องระวังรักษาความสามารถของระบบสาธารณสุขโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ควบคู่กับการเตรียมตัวเผชิญหน้ากับโควิด -19 โดยมีความพร้อมเรื่องยาและวัคซีนป้องกันเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับโควิด -19 เพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งซึ่งในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาหลายประเทศก็ค่อยๆเริ่มอนุญาตให้ประชาชนเดินทางได้โดยไม่มีเงื่อนไขที่ยุ่งยากมากมายเช่นสหราชอาณาจักรที่เพิ่งอนุญาตให้ประชาชนเดินทางมาประเทศไทยได้โดยไม่ยุ่งยากรวมถึงสิงคโปร์และออสเตรเลียก็เริ่มผ่อนคลายเงื่อนไขในการเดินทางมาต่างประเทศของประชาชนดังนั้นช่วงเทศกาลเดินทางท่องเที่ยววันหยุดสิ้นปีใน 3 เดือนข้างหน้านี้จึงได้สั่งการเร่งให้สบคและกระทรวงสาธารณสุขร่วมกันพิจารณาภายในสัปดาห์นี้โดยตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปประเทศไทยจะเริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศโดยไม่ต้องกักตัวสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วและต้องมาจากประเทศที่กำหนดว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำโดยนักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องมีหลักฐานผลแสดงตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR ซึ่งทำการตรวจก่อนการเดินทางออกจากประเทศต้นทางและจะมีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 อีกครั้งเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทยหลังจากนั้นจึงสามารถเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆได้อย่างอิสระเช่นเดียวกับคนไทยปกติทั่วไป
โดยตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มเปิดรับการเดินทางเข้าประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัวสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วและเดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศโดยมาจากประเทศที่เรากำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำเราจะขอเพียงแค่เมื่อเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยทุกคนต้องแสดงตัวว่าปลอดเชื้อโควิด -19 โดยต้องมีหลักฐานผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR ซึ่งทำการตรวจก่อนเดินทางออกจากประเทศต้นทางเราเริ่มกำหนดรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวไว้ที่อย่างน้อย 10 ประเทศซึ่งจะรวมประเทศอย่างเช่นอังกฤษสิงคโปร์เยอรมนีจีนและอเมริกา
นอกจากนี้ในวันที่ 1 ธันวาคม สบค.จะพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้และจะพิจารณาอนุญาตให้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจและสถานบันเทิงเปิดให้บริการได้ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสมเพื่อสนับสนุนและกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวการพักผ่อนและบันเทิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เรากำลังเข้าสู่เทศกาลเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสปีใหม่ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน